ตอนมาทะเลทรายครั้งแรกเรายังจะเข้าไม่ได้เพราะว่ามันมีพายุทรายอยู่ ให้เราเอาชนะยิมลีดเดอร์เมืองลาวาลิทาวน์โดยเมืองนี้ตั้งอยู่ถนนหมายเลข 112 สามารถดูได้จากแผนที่ ออกมาจากโรงยิมแล้วเราจะเจอกับคู่แข่ง เธอจะเอาของขวัญมามอบให้เราชิ้นหนึ่ง ซึ่งเป็นไอเทมสำหรับเดินทางในทะเลทรายได้ เรียกว่า go-goggle พอเราเดินทางมาที่ทะเลทราย บางครั้งเราก็จะไม่เจอกับหอคอยลวงตา ให้เราทำการวิ่งเปลี่ยนชื่อถนนดูได้จากซ้ายบนนะครับ มันจะขึ้นหมายเลขถนนอยู่ จาก 112 เปลี่ยนเป็น 111 เงี้ย พอเข้ามาบางครั้งเราก็ไม่เจอ แล้วก็เปลี่ยนถนนไปเรื่อยๆ ทำแบบนี้นะครับ ทำซ้ำไปซ้ำมาจนกว่าหอคอยจะปรากฏขึ้น หลังจากที่เราเจอหอคอยแล้วเราก็แค่เข้าไปด้านใน การเดินทางในหอคอยนะครับ นอกจากการเดินเท้าแล้วเนี่ย เรายังจำเป็นต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าจักรยานประเภทความเร็ว เพื่อที่จะผ่านรอยร้าวของหอคอยไปได้ โดยจักรยานเนี่ยสามารถรับได้ที่เมืองมาวิเล่ซิตี้นะครับ ให้เราไปที่บ้านทางด้านขวาของเมืองนะครับ จะมีจักรยานอยู่ พอเข้าไปในร้านแล้วเนี่ย เจ้าของร้านจะให้เราเลือก 2 แบบนะครับ แบบ Mass Bike หรือ Aero Bike Mass Bike ก็จะเป็นแบบเร็วนะครับ สามารถผ่านรอยร้าวไปได้ ส่วน Aero Bike เนี่ยก็จะสามารถยกหน้าได้นะครับ แบบนี้ หรือว่าเราจะกระโดดก็ได้ โดยการกดตัว B ค้างไว้มันก็จะกระโดด ใช้สำหรับผ่านทางบางอย่างนะครับ โดยเราไม่ต้องกังวลว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับ เราสามารถมาเปลี่ยนได้ตลอดเวลาที่ร้านนี้นะครับ และนอกจากจักรยานความเร็วสูงที่เราต้องใช้ในหอคอยนี้นะครับ อีกหนึ่งอย่างที่เราต้องใช้ก็คือท่าทำลายหิน ท่านี้ก็สามารถรับได้ที่เมืองมาวิเล่เช่นกันนะครับ เข้ามาที่บ้านข้างขวาของโปเกมอนเนี่ย เข้าไปก็จะเจอกับนักวิทยาศาสตร์ คุยกับเขา เขาก็จะให้ท่าทำลายหินมา หลังจากทำลายหินเสร็จแล้วนะครับ ขึ้นมาที่ชั้นบนสุด เราจะเจอฟอสซิล 2 อันนะครับ คือ root fossil และอีกอันหนึ่งก็คือ claw fossil นะครับ ให้เราเลือกมา 1 อัน หลังจากที่เราเลือกฟอสซิลได้แล้วเนี่ย ก็จะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว แล้วเราก็จะโดดออกมาจากหอคอยนะครับ ซึ่งในเกมเนี่ยขาก็ไม่หักด้วย และหลังจากนั้นหอคอยก็จะหายไปตลอดกาล ส่วนฟอสซิลอีกอันที่เราไม่เลือกเนี่ย ก็จะหายไปกับทะเลทรายนะครับ และหลังจากที่เราเอาชนะแชมเปี้ยนลีกได้แล้ว ให้เรามาที่เมืองฟาราเบอร์ทาวน์ ไปยังบ้านซ้ายบนที่มีนักตกปลายืนอยู่หน้าบ้านนะครับ เข้าไปด้านใน เราจะเจอกับถ้ำพิเศษนะครับ ซึ่งในนี้ก็จะมี pokemon ที่สามารถเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้อย่างเมตามอนอยู่นะครับ แล้วก็ที่ด้านในสุดเราจะเจอกับฟอสซิลที่เราไม่ได้เลือก หลังจากนั้นให้เรามาที่เมือง rusborocity เข้าไปที่สำนักงานของบริษัทเดวอนนะครับ ขึ้นมาที่ชั้น2แล้วก็ไปคุยกับนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ล่างสุดนะครับ ล่างขวา เขาจะทำการวิจัยฟอสซิลที่เราเอามาให้ ระหว่างรอเนี่ยก็ให้เราเดินเข้าออกประตูนะครับ พอกลับมานักวิทยาศาสตร์ก็จะคืนชีพ pokemon จากฟอสซิลมาให้เรานะครับ โดย Anolis มาจากตัว Claw fossil นะครับ ฟอสซิลที่อยู่ด้านขวา ส่วน Relief มาจาก root fossil หรือฟอสซิลที่อยู่ด้านซ้ายนะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ หรืออยากให้ทำวิดีโอเกี่ยวกับอะไรก็บอกกันได้ครับ